ชาติซ้ายสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย ประสาน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อเร่งฉีดวัคซีนให้คนวงการมวยทั้ง เจ็ด ประเภท ซึ่งทางรัฐมนตรีกีฬารับปากจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด น่าจะภายในเดือนมิถุนายนนี้ จึงขอให้คนวงการมวยลงทะเบียนรับวัคซีนกับทางสำนักงานมวย หากติดขัดยังไงสามารถประสานมาทางสมาคมกีฬามวยอาชีพ เพื่อจะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่สมาคมคุณกุ้ง โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง ห้า แปด ศูนย์ หก สี่ นี่คือข่าวดีนะครับ ข่าวเริ่มต้นของวงการมวย ช่วยชุมชน คุณจิตเชี่ยวสกุลครับ นายสนามมวยเวทีราชดำเนิน และก็ทีมงานผู้ช่วยสนามมวยนะครับ บริจาคอาหารแห้ง หน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ให้กับชุมชนวัดสมนัส โดยมีคุณมาลัยมานตรีวัน รักษาการประธานชุมชนวัดสมนัสเป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชาววัดสมนัสที่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน เนื่องจากรักษาอาการโควิด สิบเก้า ที่หายและกลับมาจากโรงพยาบาล พระจันฉายรับสอนมวย ถ้าผมรับสอนมวยนอกพื้นที่จะมีคนมาเรียนกับผมบ้างหรือเปล่านะ ฝั่งธน พระนคร และในกทม ใครอยากเรียนมวยเชิญทางนี้เลยครับ สอนทั้งมวยไทยและมวยสากลได้หมด ค่าเรียนครั้งละ สองร้อยห้าสิบ ดีกรีของนักมวยผู้ฝึกสอน แชมป์ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์สองสมัยเวทีราชดำเนิน แชมป์ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เวทีราชดำเนิน แชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ศึก เอส วัน ทรงชัย แชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เวทีลุมพินี แชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เวทีลุมพินี แชมป์สากลอาชีพ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ทักแชทพระจันทร์ฉายได้เลย ชื่อเฟซนนทสิทธิ์เพชรน้ำทอง และนี่คือข่าวดีของวงการมวยครับ ใครอยากจะอุดหนุนกับยอดมวยคนนี้แล้วก็ทักเฟซไปได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ